สวัสดีครับขอนำคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬานะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับตามการแข่งขันฟุตบอลนะครับรายการ M-150 Championship 2020 นะครับเกม playoff นัดที่สองครับระหว่างเจ้าบ้านขอนแก่น ยูไนเต็ดครับต้อนรับการมาเยือนแพร่ ยูไนเต็ด
โดยในรอบปกติครับขอนแก่นยูไนเต็ดครับจบอันดับ สี่ ของตารางคะแนนครับ สามสิบสี่ นัดมีอยู่ หกสิบ คะแนน ขณะที่แพร่ยูไนเต็ดครับจบอันดับด้วยอันดับ ห้า ครับ สามสิบสี่ นัดมี ห้าสิบเก้า คะแนนนะครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณนะครับแพร่ยูไนเต็ดครับในชุดสีฟ้าครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้าย ที่ย้ายมาร่วมทีมในช่วงเลกสอง มีโอกาสได้เปิดจังหวะนี้ <laughs> ต้องออกแรงบ้างครับทางธีรวัฒน์ครับโอ้โห
เกือบไปแล้วครับสำหรับทางแพร่ยูไนเต็ดครับ ได้ลุ้นประตูนี่ครับ จังหวะเหมือนจะไม่มีอะไรครับ ลูกเปิดของวันใหม่เศรษฐนันท์ครับ แกหลอกยิงไปที่เสาแรกเลยนะครับ แต่ว่าทางจิรวัตรยังไม่เผลอครับ ปัดบอลออกหลังไปได้ครับ
จ่ายขึ้นหน้ามาชิสนุพงศ์ ออกมาที่ลักษณะคำลื่นยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหเซฟไว้ได้ครับ
นี่ครับลักษณะคำรื่นครับ ได้สบโอกาสส่องไกลยิงที่ขวาครับ แต่ว่าทางผู้รักษาประตูของแพร่ยูไนเต็ดครับ ไม่พลาดครับ
ต้องยืนคุมกันให้ดีนะครับผู้เล่นของขอนแก่นยูไนเต็ด เปิดเข้ามาครับ ก็ยังติดสุวิทย์ ยุทธจักรมงกลับไปให้เพื่อนนะครับ เปิดต่อเร็วเลยครับ แม่หลอกได้สวยก่อนที่จะเปิดด้วยเท้าซ้ายมีโอกาสได้มองลูกนี้โอ้โหเป็นประตูขึ้นนำไปแล้วครับโอ้จากเลสเตอร์บลังโก้ครับศูนย์หน้าของแพร่นะครับเอาเลยครับตอนนี้สถานการณ์เริ่มที่จะสนุกแล้วครับ
นี่ครับทางทาคุอิโตะครับเติมมาทางฝั่งขวาครับแกหลอกได้สวยครับแล้วก็หยอดมาพื้นที่ว่างในแนวรับตรงนั้นครับ ไม่มีตัวประกบแล้วก็สะบัดเบาๆครับ เข้าไปที่เสาไกลอย่างเฉียบขาดเลยครับ ทำให้ทางแพร่ยูไนเต็ดออกนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็สกอร์รวมครับ เป็นทางแพร่ยูไนเต็ดไล่มาเป็นสองประตูต่อสามแล้วครับ
ต้องเตะขึ้นหน้ามาก่อนก็ไม่กล้าครองบอลเหมือนกันนะครับแนวรับของขอนแก่นทาคุอิโตะเปิดจังหวะเดียวลูกนี้มีโอกาสหลุดขึ้นหน้ามาบลังโก้จิ้มโอ้โหไม่ผ่านจีรวัฒน์ครับ น่าเสียดายจริงๆครับจังหวะแบบนี้แล้วเจ้าตัวนั้นก็เจ็บไปเลยนะครับต้องดูอาการก่อนว่าจะไหวหรือไม่นะครับ
ยืนลอย เผลอไม่ได้นะครับสำหรับแนวรับของขอนแก่นยูไนเต็ดนี่ครับจังหวะกระดกของทาคุอิโตะครับแล้วก็ความเร็วของเลสเตอร์บองโก้นี่เกือบไปแล้วครับแต่ว่าลูกจิ้มของเขาเนี่ยโดนสวิตไปพรมราชเนี่ยมาตามเบียดครับทำให้ยิงไม่ถนัดตานีสักเท่าไหร่ครับ
บอลอยู่ที่อลงกรณ์ ไหลออกทางซ้ายชิสนุพงษ์เติมขึ้นมาแล้วมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งสุวิทย์เปิดเข้ามาก็ยังติดนะครับ ลักษณะยิงก็ยังติดแนวรับลูกนี้ยังไงครับยังไม่ผ่านมือนันทพล ผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปครับจังหวะนี้โอ้โห รอดตัวไปนะครับผู้เล่นของแพร่ยูไนเต็ด
ต้องถือว่าทำเกมกันได้สวยครับจังหวะเล่นใกล้ๆกันนี่นะครับแล้วก็สุวิทย์ไปพรมราชครับพยายามจะหยอดให้กับเปาโรคอนราโดแล้วก็ได้สับด้วยขวาของรักษาคำรื่นครับบอลมาเข้าทางของทาง พานุพงศ์ครับที่เติมขึ้นมาสูงครับ
เปิดเข้าไป ยังไงครับได้มง และมีโอกาส แหมดวลลูกมงกันอยู่ยิงอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ได้ ตอกส้นเข้ามาก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นของแพร่เลยครับโอ้โหและจังหวะสุดท้ายเป็นคูเอบ้ายิงออกไปเลยครับโอ้
มาเป็นชุดเลยครับสำหรับเกมรุกของขอนแก่นยูไนเต็ดครับแล้วก็จบด้วยลูกยิงของคูเอบ้าชมอีกครั้งครับฟรีคิกอลงกรณ์เปิดมาแล้วก็สื่อสารกันไม่ดีครับสำหรับแนวรับของขอนแก่นยูไนเต็ดของแพร่ครับขออภัยแล้วก็ดักลาสโคโบบงแต่ว่ามันคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่นั่นแหละครับ ลูกตอกส้นของอภิวัตก็ยังติดแนวรับแล้วก็จบด้วยการยิงของคูเอบ้า
อลงกรณ์เติมไปแล้วครับสุวิทย์ทางซ้ายครับ นี่ครับมีโอกาสเข้าไปในเขตโทษแล้วยิงลูกนี้แม่ยังไปติดเซฟของนันทพลนะครับยืนตำแหน่งได้ดีจริงๆครับผู้รักษาประตูของแพร่
เป็นจังหวะลุ้นตีเสมอที่ใกล้เคียงที่สุดของขอนแก่นยูไนเต็ดครับสุวิทย์ไปพรมล่าที่ใช้ความเร็วกระชากขายแล้วครับแล้วก็กดด้วยซ้ายข้างนั่นแหละครับแต่ว่ายังไม่ผ่านมือของทางนนทพลครับ
พุ่งไกลเข้าไปครับแพร่ยูไนเต็ดเข้าไปในเขตโทษลูกนี้เตะทิ้งไปได้ครับชิสนุพงศ์ และผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกไปเลยนะครับเป็นแพร่ยูไนเต็ดทีมเยือนนะครับออกนำขอนแก่นยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเกมครึ่งหลังกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านขอนแก่นยูไนเต็ดฝ่ายเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเล่นเล่นก่อนนะครับ จังหวะเตะมุมลูกนี้นะครับ อดิศรสัพพโสเปิดเข้ามามีโอกาสได้โมงโอ้โหชาร์จจ่อๆไม่ได้ประตูครับบอลออกหลังไปครับโอ้โหยังไงครับจังหวะนี้
เป็นจังหวะเกือบจะได้ประตูที่สองครับอดิศรสัพพโสครับเปิดไปแล้วโบกเช็ดมาครับแล้วก็ต้องชมณรงค์ฤทธิ์ครับที่ยืนอยู่ตรงนั้นครับสกัดออกไปได้ทันครับ
ให้ไปที่คอนราโด มีโอกาสจะตะลุยแหมให้ง่ายๆกับอลงกรณ์ต่อ หนึ่งสอง แล้วก็ยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับเป็นโอกาสครั้งแรกเลยครับในช่วงครึ่งหลังนะครับของเปาโลคอนราโด
โอกาสลุ้นประตูตีเสมอครับของขอนแก่นยูไนเต็ดครับ พาบอลขึ้นมาเองครับคอราโดฝากไว้ที่อลงกรณ์ก่อนที่จะมาจบด้วยการยิงด้วยขวาของเขานี่แหละครับแต่ว่าบอลข้ามคานไปไกลเลยทีเดียวครับ
คอนราโด ชิสนุพงศ์เปิดด้วยซ้ายมีโอกาสแล้วครับแม่ชาร์จไม่ถึงครับ โอ้ยังไงครับยังได้เตะมุมนะครับ
เกือบไปแล้วครับสำหรับทางแพร่ยูไนเต็ดครับ จังหวะนี้ปล่อยให้ทางชิสนุพงศ์ครับได้เปิดแล้วก็ไม่มีใครขึ้นครับ ติดประมาทไปหน่อยครับยังดีที่อดิศรสัพพโสครับได้เคลียร์บอลทิ้งไปได้ทันครับก่อนที่จะถึงเท้าของรักษาคำรื่นครับ
เปิดเข้ามาครับชิสนุพงศ์ใส่เข้ามาโอ้โหลูกนี้ยิงผิดเหลี่ยมไม่เข้ากรอบครับเสียดายจริงๆครับจังหวะนี้ของขอนแก่นยูไนเต็ดครับโอ้
เกือบไปแล้วครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดครับยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับ นี่ครับลูกเปิดมาแล้วก็เสาสองอยู่ตรงนี้ครับอภิสิทธิ์ครับ ยิงด้วยซ้ายแต่ว่าบอลมันหลุดกรอบออกไปครับ control บอลไม่ดีนะครับโค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้เดียต้องบอกว่าเสียดายเลยครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วครับ แล้วก็ยิงโอ้โหเกือบได้เหมือนกันครับเป็นตัวหลอกจริงๆครับเวลลิงตันสมิธปล่อยให้กับอดิศรสัพพโสเป็นคนปั่นเข้าไปครับโอ้โหเกือบได้ครับ
ป้องกันลูกยิงฟรีคิกของอดิศรได้อย่างยอดเยี่ยมนี่ครับเวลลิงตันหลอกครับแล้วก็ปล่อยให้อดิศรสัพพโสครับได้สับด้วยซ้ายนี่แหละครับบอลกำลังจะเข้ามุมพอดีครับแต่ทางจิรวัตรแกไม่พลาดครับ
เหลืออีกยี่สิบนาทีครับ จะจบเกมนี้เปิดเข้ามามีโอกาสได้โมงลูกนี้แหม ยังไม่เข้ากรอบนะครับเป็นณรงค์ฤทธิ์นะครับ
เป็นอีกหนึ่งจังหวะลุ้นประตูตีเสมอของขอนแก่นยูไนเต็ดครับสอดมาจากด้านหลังครับแล้วก็ได้ก้มตัวมงครับแต่ว่าบังคับทิศทางยากครับจังหวะนี้ทำให้บอลหลุดกรอบออกไปครับ
ยังไงลูกนี้มีโอกาสทาคุอิโตะตอกอยู่ครับโอ้โหช้าไปในจังหวะสุดท้ายนะครับ แล้วก็เปิดเข้ามายิงเลยจังหวะแรกครับบังโก้ไม่ได้ประตูครับจังหวะสองก็ยังไม่ผ่านมือครับโอ้โห ได้ยิงสองครั้งติดต่อกันเลยครับทางแพร่ยูไนเต็ดครับโอ้
ไม่น่าเชื่อครับว่าจังหวะนี้จะไม่ได้ประตูที่สองสำหรับแพร่ยูไนเต็ดครับชมอีกครั้งครับ ทาคุอิโตะครับตะลุยไปแล้วก็ ติดบล็อกนะครับแนวรับของทางศรีสะเกษบังไม่ดีแล้วก็ได้ครอสเข้ามาอีกครั้งครับปลังโกได้ตวัดยิงโอ้โหเกือบไปแล้วครับแต่ว่าไปตรงตัวของทางจิรวัตรครับได้ยิงจังหวะสองอีกครั้งก็ยังไปตรงตัวอีกรอบครับแม่ยืนตำแหน่งดีจริงๆครับ
ช่วงเวลาที่เหลือหลังจากนี้ถ้าแพร่ได้มาอีกสักหนึ่งประตูนี่สนุกแน่แล้วครับ เร็วกว่าครับคอนราโดมีโอกาสลูกนี้ยิงเลยครับโอ้ใจร้อนจริงๆครับทางขวานั้นมีอลงกรณ์นั้นรออยู่ครับเนี่ยครับทางโค้ชบอสนี่เสียดายเลยครับ ไม่ยอมจ่ายให้เพื่อนนะครับ
ดูอีกครั้งครับวรากรเดดีดไปให้แล้วก็ควาราโดเดโอ้โหแกตัดสินใจเลือกยิงเองครับยังว่าครับด้วยสัญชาตญาณครับจังหวะนี้ก็ต้องขอบ้างครับสำหรับเปาโลควาราโดแต่ก็ยังไม่เป็นประตูครับ
จังหวะออกบอลลื่นด้วยนะครับจีรวัตร ก็ยังติดคนเดิมครับอาสาร นพวิทย์ จ่ายช้าครับอลงกรณ์เร็วกว่าและยังไงขึ้นมาแล้วทางซ้ายมีโอกาสได้เปิดด้วยนะครับ ตัดเข้าในแล้วยิงเองเลยลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ตามตีเสมอได้สำเร็จครับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับจากอลงกรณ์จรนาทองคนนี้เลยครับโอ้โหถอดเสื้อโชว์เลยครับสดใสเลยครับหลังจากนี้ครับขอนแก่นยูไนเต็ด
นี่ครับต้องชมเจ้าตัวเองครับเอาลงกรไปเอาบอลมาแล้วก็ตัดเข้าในแล้วก็ปั่นด้วยขวาบอลมันย้อยเข้ามุมพอดีเลยครับ สุดปัญญาครับที่จะรับไว้ได้ครับสำหรับทางนันทพลครับ ยิงได้คมกริบทั้งทิศทางแล้วก็น้ำหนักครับ
เป็นภารกิจสำคัญเลยครับ หลังจากนี้นะครับที่ทางสโมสรนั้น ใฝ่ฝันอยู่ครับในการเลื่อนชั้น สาม ปีติดต่อเนื่อง ลูกนี้มีโอกาสสุวิทย์ตบย้อนกลับมาแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ลงมาใหม่ครับบารีอาลีครับทำสำเร็จครับยิงประตูที่สองให้กับขอนแก่นยูไนเต็ด ขึ้นนำแพร่ไปแล้วครับโอ้
ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปแล้วครับนี่ครับจังหวะเติมขึ้นมาครับโอ้โหเปาโลควาราโดแกเหลือล้าจริงๆครับเห็นทางสุวิทย์ไปพรหมราชเติมขึ้นมาแล้วก็แปะให้คืนจังหวะเดียวแล้วตะบันด้วยซ้ายนั่นแหละครับ ส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่ายครับเป็นประตูขึ้นนำให้ขอนแก่นยูไนเต็ดพลิกขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เป็นประตูที่สี่ครับของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้สำหรับบาดาอารีครับ
วอริงตันสมิธยิงไปไม่ผ่านกำแพงครับ ยังเก็บบอลได้อยู่นะครับสมิธ ไหลต่อขึ้นหน้ามาให้กับเพื่อน จะแตะบอลจังหวะเดียวไม่ผ่านสุวิทย์นะครับ และผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไปเลยครับหลังจากทดเจ็บมาห้านาทีครับเป็นขอนแก่นยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ
ZENSE Football.